สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดเมนูปลาขาวชุบแป้งทอดค่ะ มาเอาแป้งลงไปก่อนนะคะ แป้งลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ผสมแป้งก่อนนะคะ คนให้มันเข้ากันค่ะ เติมน้ำลงไปอีกค่ะ มันข้นก็เติมน้ำลงไปได้อีกเนาะค่ะ ถ้าแป้งได้ที่แล้วก็มาเอาปลาลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่คือปลาขาวที่บั้งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หมักเกลือน้ำปลาผงชูรสหมักทิ้งไว้ค่ะ ให้มันเข้าเกลือดีๆ เข้าเครื่องดีๆค่ะ ล้างทำความสะอาดใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือซื้อมาหลายมื้อแล้วค่ะ คืออยากกินชุบแป้งทอดก็เลยสิเอามาชุบแป้งทอดสู่เพื่อนๆ สู่คุณผู้ชมกินค่ะ เดี๋ยวมาเอาไปชุบแป้งก่อนนะคะ เตรียมทอดค่ะ ค่ะ มาเอาปลาลงไปชุบแป้งเลยค่ะ หม้อร้อนแล้วก็มาเทน้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ค่ะ มาเอาปลาลงไปทอดเลยค่ะ มากลับด้านเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ สุกแล้วล่ะค่ะ ได้แล้วก็เอาตัวใหม่ลงเนาะค่ะเพื่อนๆ เอาขึ้นเลยค่ะ สุกแล้วตัวนี้ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยเลยค่ะ ค่ะ มาทอดตัวที่สองเลยค่ะ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เสียงฝนกำลังมาค่ะ ลงไปทอดเลย เสียงฝนตกพี่น้อง เพื่อนๆ ฝนตก ฝนตกค่ะ หนวกหูจักหน่อยเนาะค่ะ ตกลงมาอีกแล้ว โอ้ย ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยเลยค่ะ เสียงฝนตก ต้องมืดค่ะพี่น้อง ออกสะเด็ดน้ำมันเลยเลยค่ะ ค่ะปลาทอดก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วน้ำจิ้มไก่เนาะค่ะ ทอดกรอบๆกินกับน้ำจิ้มไก่แซ่บๆค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ แซ่บๆค่ะสวัสดีค่ะ